สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามา ชม คลิป YouTube คลิปนี้ในช่อง รีวิวเวอร์ นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเจ้าของช่องนะครับ ป่วยไม่สบายเป็นเบาหวานครับ ค่อนข้างจะต้องบอกว่าอาการตอนนี้ ยังมึนๆหัวอยู่เลยครับ แต่ก็มีความพยายามหนึ่งเรื่องคือ จะไปหาขนมมา กิน นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าขนมที่จะเอามากินเนี่ย มันจะช่วยอะไรได้บ้างนะ แต่ว่าอยากจะลองกินดูว่า ถ้าเป็นเบาหวานอย่างเงี้ย กินแล้วมันจะโอเคไหมเพราะว่า ส่วนประกอบค่อนข้างจะมีแป้งเยอะพอสมควรครับแล้วก็มีน้ำตาลด้วย จริงๆก็ไม่อยากแนะนำให้คนที่เป็นเบาหวานด้วยกันรับประทานเยอะนะครับ นี่ครับ ซันไบท์ครับ รสซาวครีมและหัวหอมครับ ก็ เขาบอกเป็นรสใหม่นะครับผมก็ยังไม่เคยกิน อันนี้ก็คือว่า ผมจะมาลองชิมดูนะครับแล้วก็กินไม่มาก พออันนี้ก็น้ำตาลเยอะแยะแล้วครับ ขออนุญาตฉีก ตรงนี้เลยนะครับ แม่เดี๋ยวมัน ค่อนข้างจะต้องบอกว่า เจอฝนนะครับ โอเคครับ ฉีกออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างในรูปร่างหน้าตาจะประมาณนี้ครับ ขอทดสอบกลิ่นก่อนนะครับ กลิ่นใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ค่อนข้างเข้มข้นนะครับ ครับ เจ้าซันไบท์ตัวนี้ค่อนข้างเข้มข้น แต่ว่าอันนี้คือขอแนะนำนะครับ สำหรับผู้ที่คุมอาหารคุมน้ำตาลคุมเบาหวานเนี่ยอย่าทานเยอะ ผมเองเบาหวานขึ้นครับ180 ถึง 190ครับ แต่ก็พยายามจะหาของแบบเนี้ยมากิน เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยผมจะพยายามไปสืบต่อหาขนมที่ น้ำตาลไม่เยอะ รสชาติไม่จัดจนเกินไป มาลองกินดูนะครับ เผื่อว่ามันจะเป็นทางเลือกใหม่ของคนที่ใส่ใจสุขภาพด้วย เพราะว่าจริงๆเนี่ยหมอก็ไม่ได้แนะนำให้กินเยอะหรอกครับ คือกินเนี่ยกินได้ แต่ต้องปริมาณพอเหมาะพอควรด้วยนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้ากินมากกว่านี้เนี่ย มันก็จะยาวแล้วก็ไม่ได้ เนื้อหาใจความอะไรก็ สรุปองค์รวมนะครับ ขนม ซันไบต์เนี่ย ตัวนี้ผมเพิ่งกินครั้งแรก อร่อยดี แต่ว่าไม่เหมาะแก่คนเป็นเบาหวานนะ โดยตรงแล้วก็คุมอาหารด้วยไม่เหมาะด้วยนะครับ แต่อันนี้มาชิมให้ดู นะครับ ใครยังไม่เคยลองนะครับ มันก็คือ ธัญพืชอบกรอบ ใช้น้ำมันรำข้าวนะครับ ไม่ทอดเป็นการอบกรอบ เป็นน้ำมันรำข้าว นะครับ แล้วก็ยี่ห้อซันไบรท์เนี่ย เจ้าของเดียวกันกับเลนะครับ รสชาติจะเป็นซาวครีมและหัวหอมครับ ค่อนข้างเข้มข้น แต่ผมแนะนำว่ากินน้อยๆนะครับ อย่ากินเยอะไม่ดีต่อสุขภาพ เอาละครับ ยาวมาพอสมควรแล้วก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็ มากราบลาแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งให้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปต่อๆไปในอนาคตนะครับ วันนี้ผมก็มารีวิวแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม